แล้วคุณจะให้คนข้างบ้านคุณมาหันบริโภคเนื้อแพะไง ก็ไม่รู้ทำไม่เป็น มันมีสาบ ก็คุณก็มาเลี้ยงดิผมก็ยินดีสอน ยินดีให้สูตรทั้งหมดเพราะผมแพะที่ผม
นี่ผมยังชวนนะเต้บอกเต้ว่าเต้ ชวนไป ทำร้านอาหารแบบเล็กๆไหม
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยครับท่าน
เหมือนชวนมาอยู่ด้วยกัน เห็นแม่ตรงหน้าแมคโครอ่ะที่ตึกผมสามสิบกว่าห้องเห็นไหม
ครับ
หน้าแมคโครเป็นจุดจอดรถตรงนั้นอ่ะ
อืม ครับ
แล้วผมจะตอนนี้มันกำลังทำสวนทำอะไรอยู่ผมอยากจะได้ร้านอาหารที่มัน อร่อยอร่อยแหวกแนวร้านสเต็กแกะอะไรพวกเนี้ย
อ๋อได้ได้เลย
สเต็กเนื้อสเต็กแกะ
ครับ
เนื้อเนี่ยผมมองเนื้อจากกำแพงแสนที่เขาหมักไว้แล้วนะ
อ๋อ คือคือของผมตอนเนี้ยผมไปถึงไอไอการแปรรูปของผมเนี่ย เป็นอาหารแช่แข็งหมดแล้ว อย่างไอเมนูที่ผมไปประกวดได้ที่หนึ่งมาอย่างคีม่านานอย่างเงี้ยเป็นพิซซ่าแพะอย่างเงี้ย
เอาเป็นอาหารแช่แข็งแล้วไปเวฟเองเลย
ถูกต้องครับ
โอ้ยงั้นไปเปิดร้านเนี่ย
ใช่แล้วก็แกง
แล้วทำทรงผมก็ได้ทั้งนั้นนะ
ครับใช่แล้วแกงของผมเนี่ยจะเป็นมัสมั่นโบราณ
อืม
นะครับเป็นมัสมั่นโบราณเป็นแกงกะหรี่
อร่อยไหมเดี๋ยวทำให้ผมกินนะ
แท้ๆผมมีสำเร็จผมแช่แช่ไว้
แล้วขายดีไหม
ต้องลอง
ตลาดการตลาดยังไม่นี่ใช่ไหม
ไม่ฮะมันผมใช้อย่างนี้ว่าเนื้อเราเป็นเนื้อพรีเมียมอะครับท่าน
อืม
คือเราทำไม่เยอะเราเป็นเอ่อผมไม่ทำเป็นอุตสาหกรรมผมทำเป็นครัวเรือนแบบปานีต การตัดแต่งของผมเนี่ยมันตัดแต่งผมไม่ได้ใช้เลื่อย ผมใช้มีดผมใช้มือผมใช้ทักษะ
เข้าใจไงแต่ถ้า ถ้าคนมันต้องมีการโฆษณา
มันเยอะ ใช่ เราไม่มีโรงเชือดมาตรฐาน
โรงเชือดมาตรฐานไม่มีต้องทำยังไงถึงมีโรงเชือดมาตรฐาน
ก็เอ่อสร้างครับขออนุญาต
อืม
แล้วก็มีแค่คจสองคือเราไม่ได้ทำส่งออกไม่ได้อะไรเราก็ยังไม่ไม่ต้องไปถึงในเรื่องของ จี เอ็ม พี ใช่ไหมครับแต่ว่าเราทำเป็นสิ่ง
มันยากใช่ไหม
มันยากมันใช้เงินเยอะ
เท่าไหร่
ประมาณหกล้านครับ จีเอ็ม
ผมเชื่อ
พีใช่แต่ว่าถ้าคยสองเนี่ยอยู่ประมาณงบประมาณไม่เกินห้าแสนแล้วก็เราทำเพื่อที่จะให้เอ่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำเป็นสินค้าโอท็อป ออกไปชาวบ้านก็จะยืนด้วยกับลำแข้งตัวเองได้ในอาชีพตัวเอง
ได้ดิ เดี๋ยว พรุ่งนี้ว่างไหม
อ่าครับพรุ่งนี้ผมก็อยู่
พรุ่งนี้วิ่งไปไปไปปานหาผมหน่อยผมมีนัดกับ ธนาคารธกสเขาจะเอาทุนมาให้
ได้ครับ
เอ่อสิบเอ็ดโมงเที่ยง
ได้ครับ
ออกสักแปดโมงเดี๋ยวผมพาไป
ไปที่ปรานบุรี
ได้
แปดโมง
ไปปรานบุรี
แปดโมงถึงนู้นก็สิบเอ็ดโมงเที่ยงพอดี
ก็หนูหนูไปรับพี่ที่ที่ฟาร์มก็ได้
ที่เพชร ได้ได้
เออ
เอ่อพรุ่งนี้
แล้วก็ผมก็พาทำเอาอาหารเอาอะไรไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเนี้ยคุยกับธนาคารให้
ได้
พี่เสกกลัวนุ
ว่าเขาปล่อยทุนให้ไหมดอกเบี้ยร้อยละล้านละร้อย
มันไม่ค่อยกล้า มันไม่ค่อยกล้า
ล้านละร้อยต่อปี ดอกเบี้ยถูกมากแต่ของผมเนี่ยนำร่องก่อนเนี่ยผมกู้ร้อยละสี่ร้อยละสี่บาทต่อปี มันก็โอเคอ่ะ เอามาทำได้เนี่ยผมกู้ห้าสิบล้าน
คือของผมของผมผมขอก็คือพอดีของผมเป็นเป็นมุสลิมแล้วก็ผมก็เรื่องเรื่องดอกเบี้ยผมจะไม่ไม่ยุ่งไม่อะไรเลย
หมายถึง
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยเลยเพราะมันบาป
บาปครับพี่อิสลาม
ไม่ ไม่ใช่เขาเรากู้
นั่นแหละครับ
เรากู้แล้วเราจ่ายดอกเบี้ยเขา
เรากู้เราจ่ายไง
ใช่ครับ
เราไม่ได้ไปเอาดอกเบี้ยเขานะ
ใช่ครับ การของอิสลามนะครับการให้การรับการจดบันทึกอันนี้คือบาปทั้งหมดเลยยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยผมก็เลยทำแบบว่าไม่มีดอกเบี้ยก็ใช้ใช้ทุนใช้ทุนของเราทำได้แค่ไหนก็คือเท่านั้น
อ๋ออ๋อเราเราเราไม่กู้ เอาเราทำเราเอง เอาแล้วงั้นถ้าผมผมลงทุนได้ไหมผมกู้มาลงทุนเอง
มาร่วมทุนกันได้ครับ
เออ
ถ้าอย่างนั้นได้
เออแล้วเป็นคนบริหาร
ได้ครับถ้าถ้าไว้ใจ แต่ว่าผมก็ทำทำในใน step อันเนี้ยครับแต่ว่าขั้นแรกก็คือเราทำไงให้เกษตรกรมาทำได้ด้วย
ไม่ไม่อย่างนี้ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ไปคุยไปคุยให้ธนาคารฟังเดี๋ยวผมกู้เอง แนวทางเรายังไงเพราะว่าผมไม่เป็นผมพูดไม่เป็น เข้าใจป่ะแต่อย่างแพะเนี่ยผมพูดเรื่องแพะเนี่ยผมพูดได้ว่าผมจะทำยังไงมั่ง ก็โอเคแล้ว แต่ทีเนี้ยในเรื่องของอุตสาหกรรม
เป็นแปรรูป
อาหารแปรรูปเนี่ยเขาต้องปล่อย คือถ้ามันมีปลายทางนะเขาปล่อย
ใช่ เอส เอ็ม อี ก็ตะครุบเลยครับตอนนี้ต้องการอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วอะ เพียงแต่เราไม่ได้เข้าไปติดต่อเราก็ทำ
แต่ผมลงทุน ร่วมทุนกันร่วมหุ้นกัน
ได้ครับถ้าอย่างนั้นก็ได้ไม่ใช่ปัญหา
เออแต่ว่าต้องไปคุย เพราะผมไปพูดเรื่องอาหารเรื่องอย่างเงี้ยผมทำพูดไม่เป็นเพราะผมไม่มีความรู้
ใช่เพราะมันไปอีกลูปหนึ่งแล้ว
ถูกแต่ถ้า แต่ถ้าพูดเรื่องแพะเนี่ย เราซื้อมาเนี่ยเราจะทำอะไรเราจะทำยังไงให้เกษตรกร
ครับพี่หนุ่มครับพี่
จากตระกูลผมได้เลี้ยงตระกูลผมได้
เดี๋ยวฝากบอกให้นะครับ
โดยลงทุนแล้วแล้วสามารถคืนเงินธกสได้ผมทำได้
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ก็อย่างเงี้ยผมเอาพ่อผมเอาไปผสมได้ลูกตัวผู้มา อายุหนึ่งขวบ จากทุนเองสามสิบตัว จัดชุดให้ชุดละสี่แสน
เป็นความรู้เลยนะครับชุดนี้นะครับ
คุณเอาไปเลี้ยง
ของท่านสสนะครับ
ตามไปจับลูกคืนโลละร้อยยี่สิบผมรับประกันราคาให้ พออยู่ได้คุณอยู่ได้ผมมีลูกขุน ผมมีเงินคืนธกสแน่นอน
สวัสดีครับพี่น็อต
คืออันเนี้ยพอเสร็จแล้วอะผมยังคิดนะครับคิดเล่นๆว่าเอะจะเป็นไปได้ไหมถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปเงี้ยของของท่านสส
เดี๋ยวเจอกันครับ
ส่งแพะอยู่แล้ว แล้วก็ผมเห็นจากที่ไลฟ์สดสภาพแพะมัน firm มาก แล้วถ้าจะขอเอามาทดสอบในเรื่องการเอามาทำเนื้อเอามาแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตอบโจทย์มันไปถึงสุดทางเลยไงเพราะว่าอย่างเวลาที่แต่ก่อนผมทำโรงเชือด ผมเอา
แต่ว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ย คืออย่างแพะเนี่ยเกรดแพะเนี่ย
มันยัง
มันยังไม่พัฒนาแต่ว่ามันก็มีส่วนที่พัฒนาเป็นเลือดห้าสิบเนี่ยก็มีขึ้นมาเยอะแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยจะเป็นเลือดเจ็ดสิบห้าแล้วเพราะของเราเลือดร้อยผสมกับเลือดห้าสิบ
ใช่ ใช่ ถูก
แม่แพะเราจับเป็นอย่างคือเลือดห้าสิบแล้วก็เลือดร้อยของเราแล้วเราซื้อเราถึงกล้าซื้อคือโลละร้อยยี่สิบ
แล้ว ใช่
ใช่ป่ะเนื้อแพะมันก็จะดีขึ้นเกรดแพะมันก็จะดีขึ้น
แล้ว แล้วรู้ไหมครับเกรดเกรดนะเกรดแพะนะเนื้อแพะนะพอเวลาที่ผมตัดแต่งออกมาทำสเต็กแล้วเนี่ย คือถ้าเปรียบเทียบ
เอาเถอะเนื้อของผมสวยแน่นอน
เปรียบเทียบกับ
เพราะอะไรรู้ป่ะเวียดนามพวกอะไรเนี่ยเอาของผมอย่างเดียว
ใช่ ใช่แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเปรียบเทียบไปกับถ้าเราเราไม่มีมาตรมาตรฐานเปรียบเทียบแล้วผมเปรียบเทียบไปกับเอ่อวากิว
ให้เทียบกับตัวเรา
คือเราเราได้ระดับเนี่ยระดับชั้นไขมันระดับไขมันแทรกตัว fat เนี่ยมันไปถึงประมาณ สองจุดห้าได้ แต่ว่าถ้าเป็นเลือดร้อยเนี่ยมันไปถึงสามจุดห้า
แต่ว่าแต่ว่าของเราเนี่ยโครงการที่เราจะทำเนี่ยนะ มันจะเป็นเลือดเจ็ดสิบห้าที่จะเอามาขุนเนี่ย
ใช่
ราคามันก็จะดีสูงขึ้นอีก
เพราะเปอร์เซ็นต์สร้างมันดี
มันเป็น
อ่าเพราะเราซื้อเกษตรกรแพงเราซื้อเกษตรกรไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบอ่ะจากธรรมดาโลละเก้าสิบโลละร้อย
ขึ้นเลย เพราะเราประกันให้เลย
ใช่ไหมล่ะร้อยสิบ
แล้วมี มีที่ขายตลอด
มามาปีเนี้ยร้อยร้อยตอนเนี้ยร้อยยี่สิบ
แล้วก็มีสเปคของเราที่ว่าเราวางกันไว้แล้ว
ถูกถูก
เพราะเรื่องพันธุกรรมเพราะเรื่องพันธุกรรมลูกพี่จัดไว้ให้อยู่แล้ว
ราคาไม่เท่ากัน ถ้าเลือดดีราคาก็สูงขึ้น
ใช่ครับ
ทีเนี้ย เกษตรกรจะรอเกษตรกรเลือดดีอย่างเดียวเนี่ยโดยเรา
ไม่สนับสนุน
ไม่เอามาพัฒนาพันธุ์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ใช่
มันผสมกันเองมันจะเป็นเลือดร้อยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องเอาเลือดร้อยมาพา
เราเอาที่เขาพัฒนามาแล้ว
ถูกไหมล่ะ ผมถึงบอกว่าเนี่ยผมทำเนี่ยผมบอกว่าผมไม่ได้แข่งกับฟาร์มแพะฟาร์มอื่น ฟาร์มแพะนำเข้าเลือดร้อยผมไม่ได้ไม่ได้แข่ง ผมจะสร้าง
พี่มาแทนที่ไอ้นั่น
จะสร้างเกษตรกรขึ้นอีกพัน จะสร้างเกษตรกรเพิ่มขึ้นอีก สามพัน ครัวเรือน
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ลองกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ
ทำให้เขาเห็น
พี่เสิร์ช
เป็นความรู้นะครับ
คือ
ท่าน
ชุดนี้ฟังได้เลยนะครับ
สามพันครัวเรือนเกิดจากอะไรสมมตินี่อยาก
เกี่ยวกับ
ดีมากเลยครับ
เลี้ยงแพะมาหาผม
ช่วยเหลือเกษตรกร
แพะ
ถ้าใคร
การ
ของพ่อเลือดร้อยไปตัวหนึ่ง
ไม่ทันเดี๋ยวผมจะบันทึกวิดีโอและลง
อ่าตัวเมีย
YouTube ให้นะครับ
ชุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปสามสิบตัวชุดนี้สี่แสน เดี๋ยวผมไปจับลูกลูกไม่ต้องขายใครเลยผมประกันราคาให้โลละร้อยยี่สิบเลือดเจ็ดสิบห้า เกษตรกรก็อยู่ได้ปีเดียวก็ได้คืนละสี่แสน
ครับผมมา
ใช่
ที่ไปรับครับ
นะ ตัวเมียตัวผู้ อันนี้คือเราเราซื้อแพะขุนก่อนนะแต่ในในเรื่องของรายละเอียดอย่างนั้นน่ะมันอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวมันก็ก็ต้องคุยกันผมก็ไม่รู้ไม่ไม่รู้จะทำเหมือนกัน
ซื้อในตัวผู้ ตัวเมียมันก็ไปในในเรื่องของสายพันธุ์ต่อยอดต่อไป
ตัวเมียมันก็มันก็เป็นตัวเมียมันก็เดี๋ยวทีเนี้ย
ราคาเพิ่มมากขึ้นไปอีก
ถูกทีเนี้ยมาเอาเลือดร้อยของเราไปมันก็จะเป็นเลือดแปดสิบสองจุดห้าแหละ
ก็ ใช่
ราคาไม่จะสูงขึ้นกว่าเดิมอีก
มันก็ไล่เอฟขึ้นไปเรื่อย
หรือหรือจะขายขายโลละร้อยยี่สิบชั่งรวมมาให้เราเลยก็ได้ เพราะเราซื้อเป็นกิโล เราซื้อเป็นเนื้อ ตัวเมียกลัวจะไม่ขายอะดิ
ๆใช่
แม่ปลดแม่ปลดยังไงก็เอามาขุนได้
แม่ปลดก็ผมว่ามีวิธีรับจบเอา แปรรูป
มัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งมีทางออกทางนี้อีกนะเรายิ่งสบายเลย เรามีทั้งตลาดต่างประเทศทั้งตลาดในประเทศ แล้วหุ้น แล้วเราหุ้นกันทำอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ต้องบูมขึ้นมาด้วยกัน เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
แล้วเป็นไปได้ไหมอย่างแนวแนวคิดที่ผมพูดนี่มันเป็นไปได้ไหม
จริงๆมันเป็นไปได้หมด
มันเป็นไปได้ร้อย จริงๆเนี่ยถ้าผมไม่เลี้ยงแพะขุนเจ็ดพันตัวตอนเนี้ยคนก็จะมองว่าเพ้อฝัน มึงจะไปขายใครแต่ตอนนี้แพะผมไม่พอขาย
มโน ออกไม่ทัน โอ้ไม่ทัน
คนมาจอง
เอาเป็นว่า
เอาฝุ่นก็จองแล้ว
ถ้าสมมติเดือนนี้จะขายเนี่ยเจ็ดพันตัวก็หมด
เดี๋ยวปลวกขึ้นข้อ
เดือนหน้าเนี่ยจะขายเนี่ย
เดี๋ยวปลวกขึ้นข้อ
ไม่ใช่ที่ไม่ขายเพราะอะไรรอราคาก่อน
รอแล้ว
ตอนนี้แพ้อยู่ที่ผมคนเดียวนะ
ใช่ ใช่ครับ
แพ้ที่อื่น บังให้จับหมดเรียบร้อยแล้ว
ก็ในสามพยาโล่งเลยครับ
ในสามพยาก็ได้ราคาผมให้ไปจับก่อนเลยนะให้ไปจับนี่ ให้ให้บังเขาไปซื้อร้อยยี่สิบห้าเลยนะ พี่ซื้อดีกว่าเพื่อนนะจริงไหมในสามพยา
นี่ครับ ราคาดีราคาชัดเจนครับ
สจเซมซื้อดีกว่าเพื่อนนะ
ตอนนี้เพราะว่าเข้าเข้าไปเนี่ย
คอกแพะโกเต็มฟาร์มครับ
แล้วพ่อค้าแพะ ไอ้พ่อค้าจะมาเคือง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จะเคืองบัง แต่ว่าจริงๆแล้วชาวบ้านไม่เคืองหรอกชาวบ้านได้ราคาดีอะ
ดูวิสัยทัศน์ของลูกพี่ครับในการช่วยเกษตรกรครับ
ชาวบ้านเนี่ยถ้าถ้า
ท่านสสครับ
แล้วพ่อค้าแพะก็ไปจับของเขาไม่ได้
ท่านท่าน
แพะแกะนี่วงการนี้
เพราะมัน มันมันออกไม่ได้มันออกไม่ได้ด้วย
ตอนนี้ ไปได้อีกไกลครับ
ตอนโควิดอะ
พี่เข้ามาเล่น
ร้องกันระงมหมด
รอบ รอบที่แล้วที่ชาวบ้านเนี่ย
แต่เราจับตลอด ตอนโควิดนี่ผมจับตลอด
ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับแชร์เยอะๆแล้วผมจะแชร์ไว้นะครับจะไม่ลบนะครับ
ก็ขาดทุนวันหนึ่งสามพันกว่าบาทก็ต้องซื้ออาหารซื้ออาหารแล้วแพ้มันออกไม่ได้แล้วทำไง
อ่าแล้วอย่างโควิดอะ แพ้ผมก็ออกไม่ได้นะแต่ลูกขุนผมซื้อหมดซื้อเอามาไว้ใต้ถุนหมด
แต่ว่า
ถึงต้องสร้างฟาร์มเพิ่ม
เป็นรถไฟยาว
ฮะ ประหยัดครับ อ่ะเถอะเตเก้
ครับ
ผู้เลี้ยงแพะ ผมว่ามันเป็นนิมิตหมายดีๆหลายอย่างนะ
มั่นใจได้เลยครับ
แล้วก็อย่างนี้คือกระทรวงเกษตร กระทรวงเกษตร เขา
สนับสนุนนะ
ถามว่าเราทำเออเขาเข้ามาสนับสนุนอ่า
ใช่ครับ
<coughs> กรมส่งเสริมวิชาชีพการเกษตรเนี่ย เข้ามาสนับสนุน <coughs> สนับสนุนในที่นี้หมายความว่า เข้ามาแนะนำเราว่าแหล่งเงินทุนอยู่ตรงไหน
อ่า
แหล่งเงินทุนเนี่ยธนาคารธกส
ใช่ครับ
แต่แล้วรัฐรัฐบาลมีนโยบาย
เพราะตอนนี้มี
ให้ดอกเบี้ยต่ำ
ร้านละร้อยใช่ไหมพี่
ล้านละร้อยดอกเบี้ยล้านละร้อยต่อปีให้สามปีแต่มันจะต้องเข้าเข้า
ร้านละร้อย ครับ เป็นกลุ่ม
วิสาหกิจชุมชน
อ่าเข้าวิสาหกิจอยู่คือต้องเข้าหลักเกณฑ์ของเขาซึ่งถามว่ายากไหมก็ยาก แต่ถามว่า
ถ้าเรารวมกลุ่มเหนียวแน่น
ตอนเนี้ยมันคนมันยังทำไม่ได้เพราะมันไม่มีใครที่ว่ามีทำแบบ มีเราเนี่ย
ความมาตรฐานมัน
ที่ทำให้เห็นว่า
ครับ
เป็นโมเดล
ใช่แล้วเราใช้เงินทุนของเราเอง
ครับ
เราไม่ได้ใช้เงินทุนธนาคาร เราทำสำเร็จแล้วเรามีที่ส่งแล้วเราจะขยาย
ครับ
ธนาคารเห็น ทางกรมส่งเสริมก็เลยเชิญทางธกสมาดูงาน
ครับ
ว่า เราจะขยายเนี่ย เขาจะให้ทุนเราได้แค่ไหนก็ผมถึงบอกว่าเดี๋ยวผมจะนำเข้าอีกสองร้อยห้าสิบ
ครับ
แพะนอกเนี่ย
พี่จะนำเข้าสายพันธุ์
อีกสามร้อยตัว
ครับแล้วก็
อีกสามสิบกว่าล้านอ่ะ
สามสิบกว่าล้าน
อ่าธกสสนับสนุนอะไรผมได้มั่ง ผมมีกิจการแบบนี้ผมทำเกี่ยวกับแพะแล้วผมมีโครงสร้าง โครงการที่จะทำให้เกษตรกรแบบนี้ นะ ผม ให้ผมกู้ห้าสิบล้านเนี่ยผมสามารถทำให้เกษตรกรมีรายได้อีก สามพัน คนอ่ะอีก สามพัน คนเรือนอ่ะ
ครับ
มันยั่งยืนนะ
ถูก
มั่นคงยั่งยืน
ใช่
โดยที่โดยที่รัฐบาลก็ได้หน้าไปด้วย
ใช่เพราะว่ามีคนทำงานให้
ถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ แล้วก็จะต่อไปก็จะมีสมาคม
ก็บอกแล้ว
ตั้งขึ้นมาอีก
สจเต็มเนี่ยไปที่ไหนสนุกที่นั่น
ครับ
ครับเจ๊ครับเจ๊
เดี๋ยววงการไก่จะเสียดายผม
เอาสักกี่ตัวนี่ พี่เข้าวงการไหนสนุกที่นั่นนะ
เฮ้ยแล้วผมทำจริงนะผมไม่ได้ทำ
ลูกพี่ก็ทำจริงครับ
แน่นอนครับ
ไม่ใช่พูดให้ฟังอย่างเดียวนะ
ทำจริงซื้อจริงครับ
ทำจริงไม่ว่านะครับต้องสุดด้วยครับต้องสุดครับ
อ่าสุดไหม
โคตรสุดครับ
ลูกพี่อะ
ใครที่ว่าสุดๆจะมาเจอผมเนี่ยผมว่าผมสุดกว่า
ลูกพี่ครับ โคตรสุดครับพี่ โคตรสุดครับ
ไม่สุดไม่ใช่ลูกพี่นะ
แล้วถามว่าโอเค คนที่เลี้ยงแพะ เลือดร้อยอยู่แล้วกระทบไหมไม่ต้องกลัวกระทบเลย
ใช่ ยิ่ง
ไม่ต้องกลัวกระทบเลยเพราะว่าผมไม่ได้ไปขายแข่ง
ใช่เพราะ
ผมมาสร้างเกษตรกรขึ้นใหม่ผมมาสร้างคนที่อยากเข้ามาอาชีพเลี้ยงแพะขึ้นใหม่
ยิ่ง ยิ่งดีกว่าเดิมอีก
แล้ว พวกที่เลี้ยงแพะเลือดร้อยเนี่ยอนาคตเดี๋ยวผมจะ อย่างที่บอกอ่ะอย่างที่คุยอ่ะ
ครับ
ผมอยากจะจะตั้งเป็นสมาคมมาร่วมกันมาช่วยกัน
ครับ
มาช่วยกันออกความคิดเห็น
สร้างประโยชน์ให้ประเทศ
เออสร้างประโยชน์ให้ไม่ต้องกับประเทศหรอกกับคนเลี้ยงแพะพอ
วงการใช่ครับใช่ครับ
เอาแต่แต่ละวงการไปในประเทศเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างอย่างที่ผมบอกอ่ะไก่ชนก็คือไก่ชน
ครับ ครับแบ่งแยกไปเลย
ผมก็ทำให้ไก่ชนสนุกนะ มูลค่าไก่ชนเพิ่มสูงขึ้น
ใช่ครับ
เกษตรกรเลี้ยงขายได้
ก็ตอนลูกพี่ยังไม่เล่นไก่นะไก่ไก่ตัวละล้านนี่ก็แพงแล้วพอลูกพี่มาเล่นไก่นี่ตัวสี่ห้าล้านซื้อกันวุ่นวายหมด
ถ้ามีสายพันธุ์ดีๆ แต่แพะเนี่ย มันเป็นอาหาร
ใช่ครับ
แล้วมันส่งนอกได้
มันมีตลาด
มันมีตลาดมันของมันมันมันจับต้องได้
แล้ว
ก็
มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะลูกพี่นะครับ
ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆว่าเราจะทำยังไงแต่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะ
ใครสนใจเดินทางร่วมกันนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะผมมีประมาณแปดเดือนน่ะ
ครับ
อีกแปดเดือนหรือสิบเดือน
เดินทางร่วมกันกับ
อีกปีนึงอ่ะ
ลูกพี่นะครับ
อีกปีนึงผมถึง
เข้ามา
ปีนึงผมถึงจะสามารถที่จะจัดชุดลูกฟาร์มให้ได้เพราะผมต้องรวมแม่พันธุ์ก่อน แล้วก็ แม่แม่แพะที่ซื้อมาตอนเนี้ย ผสม อีกห้าเดือนถึงจะคลอด
อืมครับ
ถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
อีกห้าเดือนถึงจะคลอด อ่าเลี้ยงอีก แปดเดือน แปดเดือนยังผสมไม่ได้เลยมั้งปีนึงถึงจะจัดชุดผสมได้อีกปีครึ่งอ่ะถึงจะมีถึงจะ
ครับ ปีกว่า
ถึงจะจัดได้อ่ะ
จะจุดผสมให้เกษตรกรได้ อีก
อีกปีครึ่งอ่ะ
อีกปีกว่า
แต่ว่ามันมันดีตรงมันมีธนาคารธกสมาสนับสนุน
ครับ มา
ดอกเบี้ยถูก
มันยื่นมาตั้งสามปีอะยังไงมันก็มีเวลาที่จะ
ล้านละร้อย
ไม่ไม่แต่ว่ามันต้องจับกลุ่มมันต้องเป็นกลุ่มของรัฐวิสาหกิจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชุมชน มันถึงจะ
ต้องตั้งกลุ่ม
พี่เก้มา
ฮะ
พี่เก้มา
อะไรนะ
พี่เก้ครับ เมียพี่ชันครับ
อ๋อ
ครับเนี่ยก็ได้รับชมคร่าวๆครับแล้วก็มาดูแพะ นำเข้าสวยดีครับ
เป็นความรู้นะครับช็อตเมื่อกี้
เขาไม่ต้องมา อะไรกับผมเลยไม่ต้องมากลัวผมจะไปขายแข่ง คนที่ทำแล้วพัฒนาสายพันธุ์อยู่แล้วเนี่ยก็ดี
ผมเป็น พิธีกรภาคสนามครับวันนี้
เกษตรกรก็ซื้อ ผมก็ตามไปซื้อลูกจากเกษตรกร นั่นแหละ
มารับชม
ถ้าเขาพัฒนาเลือดขึ้น พัฒนาเลือดขึ้นเป็นลูกห้าสิบเจ็ดสิบห้า เราก็ซื้อง่าย
ความคิดผม
สวัสดีครับ
จริงๆผมคิดอย่างนี้คนที่เลี้ยงแพะอะ
ขอบคุณมากไม่ต้องเอาอะไรมา เรียกกระต่าย
คนเลี้ยงแพะพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาไม่มี
ไม่มีพื้นที่ขาย
ไม่มีที่ขายในภาวะนู่นภาวะ
โดนกดด้วย โดนกดจากจากภาวะวงการ
คือความยั่งยืนความมั่นคงในอาชีพมันไม่มีแล้วก็คนใหม่คนใหม่เข้ามาก็พักหนึ่งก็เลิกเลี้ยงแต่ถ้าเรามาเป็นโมเดลอย่างเงี้ยคือมันต่อเนื่องแล้วต่อเนื่องเรามีการพัฒนา
นี่นี่ ถูก คือคนเข้ามาก็เข้ามาหาผลประโยชน์
ใช่
ซื้อก็จะซื้อให้ถูกที่สุดแต่ผมไม่
ใช่ขายก็จะขายให้แพงที่สุด
ผมไม่ผม ซื้อเกษตรกรต้องอยู่ได้ใครอยู่ในกลุ่มผมต้องอยู่ได้ คุณอยู่ได้ คนที่จะมาซื้อมึงอยากซื้อมึงก็ต้องซื้อตามราคาที่กูกำหนด แต่เราต้องทำของดีให้เขา เข้าใจป่ะ
ต้องซื่อสัตย์ในตัวเอง
อันนี้ตัวไหนอะไรเนี่ย
ผมสสครับ
นักเส้นอ่ะ
ชุบหัว ชุบหัวซีดด้วย หัวซีด เอ่ออันนี้มัน
แต่หัวซีด
สายโอตาคุนะ
หัวซีดคนไม่ค่อยชอบเล่นหรอก
ก็มีบางคนครับแต่ว่ากล้ามเนื้อมันอ่อนมือแต่ว่า
นะ
muscle มันชัดเจน
ปีนี้เป็นที่เป็นแชมป์
ตัวแกรนด์แชมป์นะครับ
แชมป์พระราชทาน
ปีสองพันสิบแปด
ของกาเซ่
เป็น World Champ
นะครับ เดี๋ยวมาชมกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
คือลองลองเห็นไหมฮะ